สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำในส่วนของการใช้งาน Fibonacci Retracement และก็ Fibonacci Extension นะครับ ว่าใช้งานแตกต่างกันยังไง ซึ่งก็มีหลายคนนะครับที่สงสัยแล้วก็มีการสอบถามเข้ามาอยากให้ผมอัดคลิป แล้วก็ทำการอธิบายในส่วนการใช้งานให้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะอธิบายให้ฟังนะครับจำง่ายๆแบบนี้นะครับในส่วนของตัว retracement นะครับ วิธีการตีก็คือตีจาก swing high ก่อนหน้านะครับที่เกิดการย่อนะครับก็คือถ้าเราเริ่มเห็นการย่อเนี่ยก็คือในขาขึ้นเนี่ยพอเห็นเริ่มเริ่มเห็นการย่อเนี่ยเราก็สามารถตีแนวรับนะครับ เพื่อที่จะดูว่าในการย่อเนี่ยมันจะย่อลงมาที่แนวไหนนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ ก็จะให้น้ำหนักการย่อสำหรับหุ้นที่จะไปต่อนะครับ ก็ให้เราดูที่แนว ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด แล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก Fibo นะครับ โดยมีส่วนสำคัญที่จะต้องดูก็คือว่ามันจะต้องไม่หลุดฐานนะครับ ตรงบริเวณแนวศูนย์นะครับ ส่วนตัว Fibo Extension นะครับ ก็ตีจาก Swing High ก่อนหน้าที่เกิดการย่อนะครับ แล้วเราเริ่มเห็นการปรับตัวขึ้นนะครับ ซึ่งในส่วนของตัว extension เนี่ยเราก็จะใช้เพื่อหาเป้าหมายในการขึ้นนะครับ ว่ามันจะขึ้นไปถึงไหนนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ขายในจุดที่มันเริ่มจะกลับตัวลงนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับว่าวิธีการใช้งานเนี่ยใช้ยังไงนะครับ นี่ก็เป็นข้อควรจำนะครับจำง่ายๆอย่างนี้อย่าไปเยอะนะครับจำแบบสั้นๆนะครับ เวลาเราไปใช้งานจะได้ใช้สามารถใช้งานได้จริงๆนะครับมาดูหุ้นตัวนี้นะครับ จุดที่เริ่มเห็นการย่อก็คือตรงบริเวณนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็คือจุดที่ต่ำสุดที่เริ่มขึ้นก็คือจากจุดศูนย์ตรงนี้นะครับ และจุดที่สูงสุดก็คือตรงบริเวณเลขหนึ่งนะครับ ก็คือเส้นตรงบริเวณนี้นะครับ เวลาเราลากนะครับ เราก็จะลากจากจุดต่ำสุดของการเริ่มขึ้นนะครับ ก็คือตรงจุดนี้นะฮะลากขึ้นไป แล้วก็มีจุดสูงสุดที่หุ้นไปถึงแล้วก็เริ่มกลับตัวเป็นขาลงนะครับ เริ่มมีการย่อตัวให้เห็นนะครับ ก็คือตรงบริเวณนี้นะครับ เราก็จะลาก Fibo Retracement นะครับ เพื่อที่จะหาการย่อตัวนะครับ หาแนวรับนะครับ เพื่อที่จะดูว่าหุ้นตัวเนี้ยมันจะมีจุดที่เด้งตรงไหนนะครับ เพื่อที่เราจะได้เตรียมตัวเพื่อเข้าซื้อนะครับ พอเราลากเส้นจากจุดศูนย์ขึ้นมาหนึ่งนะครับ ก็จะได้แนวประมาณนี้นะครับ ซึ่งแนวที่เราให้น้ำหนักนะครับ ก็อย่างที่บอกก่อนหน้านะครับก็คือแนว ศูนย์จุดห้า นะครับ แนว ศูนย์จุดหนึ่งหกหนึ่งแปด นะครับ แล้วก็แนว ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก นะครับ ซึ่งถ้าหุ้นตัวนี้มันจะไปต่อนะครับ เวลามันย่อตอนที่มันย่อนะครับ มันจะย่อลงมานะครับ ถ้าไม่ติดแนวนี้นะครับ ก็แนวนี้หรือแนวนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้ามันย่อแล้วมันจะไปต่อ มันจะไม่หลุดเกินนี้นะครับ ถ้ามันหลุดเกินนี้แสดงว่าเริ่มไม่ดีแล้วนะครับ อ่ามาดูกันว่าผลลัพธ์ของการ ย่อของหุ้นตัวนี้จะเป็นยังไง นะครับ ปรากฏว่านะครับ มันก็ย่อลงมาหลุดแนว ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็หลุดแนว ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ลงมานะครับ แต่ก็ไม่ได้หลุดลงลงไปจนถึงแนว ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก นะครับ แล้วก็เริ่มมีการกลับตัวนะครับ ตรงโซนนี้นะฮะ โซน ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด เนี่ย ถึง ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก เนี่ย โซนนี้เริ่มมีการกลับตัวนะครับ โดยแท่งเทียนเนี่ยปิด อยู่เหนือ แท่งแดงก่อนหน้านะครับ ประมาณ สามส่วนสี่ นะครับ แล้วก็มีแท่งเขียววันต่อมานะครับ ก็เป็นการยืนยันการ confirm ว่า แนวเนี้ยนะครับ เป็นการกลับตัวละนะครับ กลับตัวจากขาลงนะครับ เพื่อที่จะขึ้นนะครับ ก็เราสามารถใช้แนว ศูนย์ จุด อ่า ตรงนี้เป็นแนว กลับตัวขึ้นมาจาก ศูนย์จุด เจ็ดแปดหก นะครับ เราก็สามารถเข้าซื้อได้ตั้งแต่ตรงบริเวณแนว ศูนย์จุด หกหนึ่งแปด นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ เมื่อเห็นการกลับตัวนะครับ แล้วอีกจุดหนึ่งที่เราสามารถเข้าซื้อได้ก็คือตรงบริเวณนี้นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดห้า นะครับ ยืนเหนือ ศูนย์จุดห้า แล้วก็สามารถที่จะ ปรับตัวขึ้นไปได้นะครับ เราก็สามารถใช้ตรงตรงแนวนี้นะครับ เบรกแนว ตรงบริเวณนี้นะครับ ประมาณ สองจุดสอง นะครับ ก็คือเบรกตรง แท่งแดงก่อนหน้านะครับ ที่มันทำการยืนแนวอยู่นะครับ เราก็สามารถเข้าซื้อตรงบริเวณนี้ได้นะครับ แล้วก็ถือขึ้นไปนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่มันปรับตัวขึ้นไปแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะอยากรู้นะครับว่า ถ้าเรารับบริเวณนี้นะครับ เราซื้อบริเวณนี้นะครับ แล้วเราจะไปขายตรงไหนนะครับ มันก็เลยเป็นที่มาของ การใช้เครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่ง มันก็คือตัว Fibonacci Extension นะครับ โดยวิธีการตีของตัว Fibo Extension นะครับ ก็จะตีจากจุดเริ่มต้นที่เป็นจุดเริ่มขึ้นนะครับ คล้ายๆกับตัว Extension ไอตัว Retracement นะครับ คล้ายๆกันนะครับ ก็ตีขึ้นไปแล้วก็จะมีจุดที่ วัดแนวลงมานะครับ จากจุดที่สูงสุดของการขึ้นแล้วก็วัดมาตรง ถึงบริเวณที่มันเริ่มกลับตัวนะครับ โดยน้ำหนักการ ขึ้นนะครับ เราก็จะให้น้ำหนักที่แนว หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดหกแปด สองจุดหกแปด แล้วก็ สามจุดหกแปด ฟิโบนะครับ เพราะ เมื่อปรับตัวขึ้นนะครับ อย่างน้อยมันจะปรับตัวขึ้นอย่างน้อยหนึ่งเท่านะครับ อ่านะครับมาดูตัวอย่างนะครับ วิธีการตีนะครับ จุดที่เราเริ่มตีก็คือจุดบริเวณนี้นะครับ จะเห็นว่ามันเป็นจุดเดียวกันกับจุดที่เราเริ่มตี Fibonacci Retracement นะครับ เพื่อเพื่อดูการกลับตัวนะครับ ก็เราก็จะลากจากจุดศูนย์นะครับขึ้นไปหนึ่งนะครับ แล้วลากต่อจากจุดหนึ่งลงมาที่จุดที่มันเป็นจุดต่ำสุดของการกลับตัวนะครับ ก่อนที่มันจะเริ่มกลับตัวไปนะครับ ก็จะลากมาแบบนี้นะครับ พอลากเส้นมาเสร็จนะครับ ก็จะได้แนวประมาณนี้นะครับ โดยน้ำหนักการขึ้นเนี่ยเราก็จะให้น้ำหนักการขึ้นที่บริเวณหนึ่งเท่านะครับ หนึ่งจุดหกแปด แล้วก็ สองจุดหกหนึ่งแปด นะครับมาดูผลลัพธ์การขึ้นนะครับ ว่าหลังจากที่มันเราตีแนวไปแล้วเนี่ย ตัวหุ้นตัวนี้มันขึ้นยังไงนะครับเนี่ยอันนี้เป็นแนวที่ให้น้ำหนักนะครับอ่าพอมันพอมันขึ้นนะครับ วันต่อมาหลังจากที่มันปรับตัวขึ้นมาแท่งนี้นะครับ แล้วก็เปิดโดนะครับ อันนี้ Open Gap นะครับ Gap up ขึ้นไป Gap up ขึ้นไปก็ทำราคาสูงสุดที่ตรงบริเวณนี้ สามจุดศูนย์สอง นะครับ แล้วก็ถูกเทขายลงมานะครับ แล้วก็ปิดตรงบริเวณต่ำกว่า หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด นะครับ แล้ววันต่อมาก็เปิดต่ำนะครับ เปิดต่ำแถว สองจุดเจ็ด กว่าๆนะครับ แล้วก็มีการปรับขึ้นของราคานะครับ ทะลุแนว หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ขึ้นไปได้ แล้วก็ยืนปิดบริเวณที่เป็นไฮเดิมของวันก่อนหน้านะครับ ซึ่งก็ต้องลุ้นต่อไปนะครับว่าตรงบริเวณตรงเนี้ยนะครับ มันจะสามารถที่จะยืนแนว หก หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ได้หรือไม่นะครับ หรือว่ามันจะสามารถขึ้นไปทดสอบ สองจุดหกหนึ่งแปด ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูวันจันทร์นะครับว่าหุ้นตัวนี้มันจะสามารถขึ้นไปยืนแนวตรงนี้ได้หรือไม่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานจริงนะครับว่าเราจะใช้งานตัวกราฟ Trading View นะครับ ตีแนวรับแนวต้าน ตี Fibo Retracement ตี Fibo Extension ยังไงนะครับอ่ะนะครับ มาดูเริ่มต้นนะครับ การตีแนว Fibo Retracement นะครับ ก็คือเราจะใช้แถบเครื่องมือตรงนี้นะครับ คลิกมาที่ตัว Gann and Fibonacci Tool นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นเครื่องมือที่ใช้ในการตีแนวต่างๆเนี่ยมากมายเลยนะครับ เราก็เลือกนะครับตัวแรกนะครับ ถ้าตอนที่หุ้นตัวเนี้ยนะฮะตอนนั้นนะครับที่มันเริ่ม เริ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะย้อนอดีตให้ดูนะครับว่าเราจะตียังไงนะครับ นะครับ ตอนที่มันเป็น ขาลงแบบนี้นะครับ เราอยากจะรู้ว่าหลังจากที่มันปรับตัวขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับ โดยมีแนวต้าน ตรงบริเวณตรงนี้นะ ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ มันขึ้นไปชนตรงนี้แล้วก็เริ่มปรับตัวนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องการจะรู้คือ เอ๊ะ แล้วมันกลับตัวเนี่ย พอมันย่อลงมาเนี่ย มันจะไปต่อไหม ถ้าเกิดมันจะไปต่อเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่าแนวไหนมันจะกลับตัวนะครับ ซึ่งเราก็สามารถใช้ตัวเครื่องมือตัวนี้นะครับ ตัว Fibo นะตัว Fibo Retracement นะครับ เพื่อดูการย่อของหุ้นขาขึ้นนะครับวิธีการตีนะครับ เราก็เลือกที่เครื่องมือ Fibo Retracement นะครับ เลือกมานะครับ ให้เรามองหา Swing High ก่อนหน้าก่อนที่มันจะย่อนะครับ ก็คือตรงบริเวณนี้นะฮะจุดนี้เราจะเลือกจุดศูนย์นะครับ ตีขึ้นไปจุดสูงสุด ของการขึ้นก็คือแนวตรงนี้นะฮะ แนวตรงนี้ ก็คือตรงบริเวณ สองจุดสี่ศูนย์ นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ สองจุดสี่ศูนย์ นะครับ ซึ่ง อย่างที่กล่าวไว้ตอนแรกนะครับ ใน การอธิบายตอนแรกนะครับ จะบอกว่าจุดที่มันมีโอกาสที่จะลงมาแล้วก็เด้งขึ้นไปนะครับ ก็คือแนว ศูนย์จุดห้า แนว ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด แล้วก็แนว ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก นะครับ Fibonacci นะครับ เราก็มาสังเกตการนะครับว่าตรงบริเวณไหนนะครับ มันจะรับอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวดูนะครับว่าหลังจากที่เรา ตีแนวแล้วเนี่ย หุ้นมันเคลื่อนที่ยังไงนะครับ อ่า ปรากฏว่านะครับ ปรากฏว่า ปรากฏว่านะครับ แนวที่หุ้นตัวเนี้ย นะครับ มันเคลื่อนที่ลงมาถึงนะครับ ก็คือทะลุ ทะลุด่านแรก ศูนย์จุดห้า นะครับ ทะลุด่านที่สอง ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ลงมานะครับ แต่ ไม่ถึงด่านที่สาม คือ ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก นะครับ แล้วก็เริ่มมีการกลับตัว โดยมีแท่งเขียวแท่งแรกปิดประมาณ สามส่วนสี่ ของแท่งก่อนหน้านะครับ แล้วก็มีแท่งเขียววันต่อมามีแท่งเขียวยืนยันการกลับตัว นะครับ ซึ่งจุดที่เราจะเข้าซื้อนะครับ เราสามารถเข้าซื้อตรงบริเวณนี้ได้นะครับ จุดที่หนึ่ง นะฮะ ก็คือมันเริ่มกลับตัวแล้วเนี่ย เราก็สามารถเข้าซื้อจุดบริเวณนี้ได้นะครับ จุดเข้าซื้อจุดที่หนึ่งนะครับ จุดเข้าซื้อจุดที่สองก็คือจุดที่ สามารถผ่านแนว ศูนย์จุดห้า ขึ้นไปยืน ได้นะครับ ก็ เราก็จะมาซื้อจุดที่สองคือซื้อจุดตรงนี้นะครับ นะครับซึ่ง ในขา ขึ้นนะครับในหุ้นขาขึ้นที่มีการกลับตัวแบบนี้นะครับมันก็จะมีประโยชน์มากนะครับถ้าเกิดเรารู้ว่าหุ้นตัวนี้เวลามันย่อเนี่ยมันย่อมาถึงมันจะย่อลงมาแค่ไหนนะครับเราจะได้เตรียมตัวนะครับถ้าเกิดเราเฝ้าอยู่เนี่ยเราก็จะได้ราคาที่ได้เปรียบนะครับสามารถซื้อในราคาที่ มันเริ่มปรับตัวขึ้นนะครับแล้วก็แน่นอนว่าถ้าซื้อลักษณะแบบนี้นะครับโอกาสที่มันจะขึ้นเนี่ยมันก็มีมากกว่าลงนะครับเพราะว่า เราซื้อตรงจุดบริเวณที่มันกลับตัวนะครับ ต่อมานะครับหลังจากที่มันกลับตัวไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะอยากรู้ต่อไปก็คือว่า แล้วมันกลับตัวเนี่ยมันจะกลับขึ้นไปถึงตรงไหนใช่ไหมครับ ดังนั้น เราก็ต้องหาเครื่องมือมาช่วยนะครับในการวัดแนวนะครับวัดระยะว่าถ้าเกิดมันกลับตัวขึ้นไปเนี่ยมันจะ ติดแนวต้านมีแนวต้านตรงไหนบ้างนะครับซึ่งเราก็สามารถใช้เครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับคือตัว Fibo Extension นะครับในการวัดแนวนะครับซึ่ง Fibo Extension เนี่ยเราจะใช้ในการหาเป้าหมายของราคานะครับที่จะขึ้นไป นะครับมันจะขึ้นไปถึงไหน นะครับเราจะได้เตรียมตัวขายนะครับถ้าติดแนวต้านไหนที่มันขึ้นไปชนแล้วมันไม่ผ่านหรือว่าผ่านแล้วมันยืนไม่ได้เนี่ยนะครับเราก็จะได้เตรียมตัวเพื่อที่จะขายหุ้นออกไปนะครับเพื่อทำกำไรนะครับ โดยวิธีการตีนะครับเราก็จะมองจากจุดที่มันเริ่มขึ้นนะครับ จุดที่มันเริ่มขึ้นนะฮะก็ตรงบริเวณนี้เหมือนกันนะครับเราก็คลิกมาที่แถบเครื่องมือนะครับแล้วก็คลิกที่ ตัว extension นะครับหลังจากนั้นเราก็มาเริ่มตีนะครับก็จุดศูนย์นะครับก็คือจุดจุดตรงนี้นะครับจุดต่ำสุดของการขึ้นเป็น swing high ก่อนหน้าที่มันจะปรับตัวลงนะครับก็ลากขึ้นมานะครับจุดสูงสุดจุดหนึ่งก็คือจุดตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ลากมาจุดที่มันกลับตัวนะครับจุดต่ำสุดของการกลับตัวคือตรงบริเวณนี้นะครับ ตรงบริเวณนี้นะฮะ อ่า นะครับ เราก็ปรับสเกลกราฟให้มันดูง่ายๆนะครับว่า มันจะขึ้นถึงไหนนะครับมีแนวต้านตรงไหนบ้างนะครับซึ่งแน่นอนว่า ตรงบริเวณแนวต้านเนี่ยที่ผมอธิบายไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับก็คือตรง จุดนี้นะฮะ ก็คือแนวแรกก็คือตรง สองจุดห้าสอง นะครับก็คือหนึ่งเท่าแล้วก็ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ก็คือ สองจุดแปดสอง แล้วก็ สองจุดหนึ่ง เอ้ย สองจุดหกหนึ่งแปด คือ สามจุดสาม นะครับซึ่ง แนวที่หนึ่งนะครับอันนี้เป็นด่านแรกของแนวต้านนะครับถ้าเกิดขึ้นไปยืนได้เราก็ลุ้นแนวที่สองก็คือแนว สองจุดแปดสอง นะครับถ้าขึ้นไปยืนได้เราก็ลุ้นแนวที่สามไปเรื่อยๆนะครับดูไปทีละแนวนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะขึ้นไปถึงไหนนะครับหรือว่ามันจะไปชนแค่ตรงแนวเนี้ยแล้วมันก็ย่อลงมาเพื่อจะชนแค่แนวนี้แล้วก็ย่อลงมานี่ยังไม่มีใครบอกได้นะครับแต่แน่นอนว่าตัว Fibonacci เอ่อ extension เนี่ยมันสามารถที่จะทำนายได้นะครับว่าเป้าหมายของการขึ้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะขึ้นไปถึงไหนนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหลังจากที่ เราตีแนวแล้วเนี่ยตัวหุ้นตัวนี้มันขึ้นไปถึงไหนนะครับ อ่า นะฮะปรากฏว่าแนวแรกทะลุนะครับ แนวแรกทะลุไปนะครับ แนวสองก็ทะลุไปนะครับ แต่ในวันที่มันปรับตัวขึ้นแรงๆวันนี้นะครับ มันก็มีการถูกเทขายทำกำไรออกมานะครับ แล้วก็ไม่สามารถยืนแนว หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ได้นะครับ แต่วันต่อมานะครับ มันก็สามารถที่จะปรับตัวขึ้นไปนะครับ แล้วก็ยืนเหนือแนว หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ได้นะครับ ทั้งๆที่วันนี้นะฮะ วันนี้วัน ที่หุ้นลบไป สามสิบเจ็ด จุดนะครับ แต่ ราคาหุ้นตัวนี้มันก็สามารถที่จะยืนแนวนี้ได้นะครับ ซึ่งแนวต่อไปนะครับ ก็มีโอกาสที่มันจะขึ้นไปทดสอบแนว สองจุด หกหนึ่งแปด นะครับ ก็คือ สามจุดสาม หรือมันอาจจะถูกเทขายทำกำไรลงมานะครับ แล้วก็ ยืนที่แนวหก เป็น หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด หรืออาจจะทะลุลงมาก็เป็นได้นะครับ แต่แน่นอนว่านะครับ เราพอจะรู้แนวแล้วแหละว่า ถ้าเกิดมัน ยืนเหนือแนว หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ได้เนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะไปทดสอบแนวด้านบนคือ สองจุดหกหนึ่งแปด นะครับ แต่ถ้ามันยืน หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ไม่ได้นะครับ เราก็สามารถใช้แนวนี้นะครับ แนว ตรงบริเวณนี้นะครับ เป็นแนว trailing stop ของเรานะครับ เพื่อที่จะ take profit นะครับ คือทำกำไรออกมานะครับ ซึ่งตัวเครื่องมือตัวนี้มันก็สามารถที่จะช่วยเรานะครับ ในการพยากรณ์ว่า ราคามันจะไปถึงไหนนะครับ ถ้าฟังจากต้นจนจบนะครับ ก็จะสามารถใช้งานเครื่องมือสองตัวนี้ได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็จะไม่สับสนนะครับ มันใช้งานแตกต่างกันนะฮะ ตัวแรกก็คือใช้หาการย่อ ส่วนตัวที่สองเนี่ยใช้หา เป้าหมายของราคานะครับ วันนี้ก็มีมาแชร์ประมาณนี้ครับ